กุ๊บกิ๊บเผยภาพสวีทบี้กลางทุ่งดอกไม้ สวยละมุนเหมือนหลุดมาจากนิยายรัก เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของสมาชิกครอบครัวที่ชวนให้รู้สึกอบอุ่นหัวใจได้มากเลยทีเดียวสำหรับเซตภาพล่าสุด ที่กุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์นำมาแชร์ผ่านอินสตาแกรม ซึ่งเผยให้เห็นช่วงเวลาแห่งความสุขของเจ้าตัวกับคุณสามีบี้ รวมถึงลูกสาวทั้งสองคนอย่างเป่าเป้และเป่าเปา ที่ได้มีโอกาสเดินทางไปพักผ่อนกันแบบเรียบง่ายณเชียงใหม่เพื่อชื่นชมความงดงามของธรรมชาติและสูดอากาศบริสุทธิ์ พร้อมกับถ่ายภาพสวยท่ามกลางหมู่มวลดอกไม้เป็นที่ระลึก โดยกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ได้แนบข้อความบอกเล่าความรู้สึกของเธอ ซึ่งหลังจากที่ภาพถ่ายเซตนี้ถูกแชร์ออกไปก็มีแฟนคลับทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเข้ามาร่วมกดไลค์ รวมถึงแสดงความชื่นชมความน่ารักของสมาชิกครอบครัวอย่างล้นหลาม อีกทั้งยังออกปากแซวคุณพ่อคุณแม่ลูกสองบี้และกุ๊บกิ๊บเป็นเสียงเดียวกันด้วยว่า ระดับความโรแมนติกของทั้งคู่นั้นไม่เคยลดลงถอยลงเลยจริงๆ หากชอบคลิปข่าวนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ